อุ้ยมันเจอแล้วอุ้ยเอา สิเอาเลย
No one can withstand my charms.
อย่านะอย่านะอย่ามาเก่งกับกูนะป้าทองโว้โอเคทุกคนก็กลับมากับพีอีกแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปเลยทุกคนเรารีบนะ <laughs> แต่จะอันดับ นี่คือคู่เรานะครับทุกคนเราน่าจะได้เจอกับนาตาย่ามาเริ่มกันเลยเฮ้ยตื่นเต้น <laughs> โอเคครับทุกคน แม่เกิดแล้วฟื้นฟูมานามาหนึ่ง รุยรุยไปครับทุกคนสู้ๆเราต้องสู้ๆนะครับ อุ้ยมันเจอแล้วอุ้ยเอา สิเอาเลย
No one can withstand my charms.
อย่านะอย่านะอย่ามาเก่งกับกูนะป้าทองว้าว ว้าวว้าวว้าวใจเย็นนะครับทุกคน เก็บ recover ก่อนหนึ่ง ไปจัดไปวู้ อุ๊บไม่โดน ไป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 เคลียร์คลิปก่อนครับจังหวะนี้นะครับ เอ๊ะเขาก็จะเอาเราอย่างเดียวเลย นาตาย่าเป็นอะไรกับผมปะครับ เอาไปเลยนะครับหนึ่งดอก ซ่อนก่อนซ่อน ทุกคนเบาๆเบาๆเบาๆรอจังหวะนะครับ
Me?
เอ้านาตาย่าไปนู่นแล้วทุกคนเรารออะไรล่ะ <laughs> โอเคเราเคลียร์คลิปแล้วก็เดี๋ยวไปช่วย บนก่อน เพราะว่าอุ๊ย บังอาจ บังอาจมาก บังอาจมากนะครับ อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับ เราจะตุยไหมทุกคนเราจะตุยเราต้องได้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อู้ my god เราได้แล้วนะครับ first blood นะครับ
Was so cute.
flicker ไปหาด้วย flicker ไปแบบงงๆเฮ้ยเอาเลยทุกคน อุ้ยไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
Oh no.
เอาสิมาดิมาดิ มาเลยมาเลยอย่านะคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอไม่เคยกลัว บอกเลยว่าไม่เคยกลัวนะจังหวะนี้นะครับไปกลับทุกคน <laughs> เราอย่าห้าวอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ใครนาคอสเหรออย่าทำน้องเตี่ยว มาเดี๋ยว จัดไปหนึ่งดอกแล้วอุ้ยแข่งไม่โดนทุกคนแข่งไม่โดนแอะเกือบตาย ไม่เป็นไร อุ้ย นี่ลงแรงจริงไหมเนี่ยอุ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย I need backup นะครับทุกคนอุ้ยเขาลุมกันอยู่
Must we fight constantly?
เขา ลุมกันอยู่ทุก คน
Can't we have some
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง ยังไง ยังไงงงตัวละครว่ะ ทุกคนพีงงตัวละคร ใครเป็นใครวะเนี่ย อ่ะเราหลบนี้ก่อน อ่ะ ยังไงอ่ะ โอ้ยอย่านะอย่านะ ตายตายตาย อ่อนสลาด <laughs> อุ้ยถอยเด้อเพื่อน มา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 ดันดันสักหน่อย เอาให้เลือดป้อมลดสักหน่อย เฮ้ยมาได้ไหมเวเลส เวเลสช่วยผมหน่อย โอเค ไม่ช่วยก็ได้ครับ เราจะไปแอบป่าเล็กนะครับ จะไปแอบป่าเล็ก แล้วเราก็ อุ้ย มันอยู่นี่ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลย โอเคทุกคน ปุ๊บ ปุ้ง เขาปุ้ง อุ้ย กล้ามากอ่ะ เขาใช้อันติเขา เอ้า แย่ง recover เราทำไม เขาใช้ ulti อ่ะ แบบเขาอยากฆ่าเรามาก เขาอยู่ในนี้แหละ ใช่ไหม I don't know นะครับ อุ้ยเขาไปล่าง เราเดาอะไรไม่เคยถูกเลยครับ เราไปบนนะครับ ว่าจะไปแอบหลอยนาคอส ไม่รู้ว่าเขาเอา buff ไปหรือยัง โอ้ยเข้าไปแล้วทุกคน นาคอสเขาอยู่ตรงนี้ นาคอสอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้นะได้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 เลย ไปต่อครับ ไปต่อครับ โอเคเขาหนีไปแล้ว ไม่เป็นไรครับทุกคน ดันป้อมหน่อย ดันป้อม ทุกคนครับ ดูกลางให้หน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนโดน อย่านะครับ อย่านะครับ ถอยครับ ถอยครับ ถอยตัวเองถอย แปะ เกือบตุย เรามาแล้วทุกคน เรามาแล้ว มาช่วยทุกคนแล้ว เอาสิ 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 ทำไม มันยังไง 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 โอ๊ยโอ๊ยตายทุกคน ไม่น่ารอด เกิดครับ รีบเกิดเลย โห ทุกคน เราเสียคิวไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไร <laughs> เล่นขำๆนะครับเอ้ย แต่เราลงแรงเราจะขำไม่ได้ เพราะว่าคนอื่นเขาเครียดนะครับเฮ้ย เราไปดูป่ามันสิ ตาเอ๋ อุ้ย อุ้ย อย่านะครับ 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 บอกเลย บอกเลย แรลลี่อะไรกันตรงนั้นครับ ไม่ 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 เขามาอยู่นี่กันหมดแล้วครับทุกคน เขามาอยู่นี่แล้ว อุ้ย อุ้ย อย่านะครับ อย่านะครับ อย่ามาแหยมกับเพื่อนพี่นะครับผม อย่านะครับ อุ้ย อุ้ย ป้อม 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 ช่วยป้อมด้วย ช่วยป้อมด้วย ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่แปลว่า <laughs> โอ๊ย ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย ตัวเราไม่ได้แข็งขนาดนั้น มันยังไงอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เราช็อกแล้วทุกคน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
วู้วู้วู้เกือบไปแล้วทุกคน เกือบ เกือบ <laughs> เขาจะเอาเราให้ได้เลย นาตาย่ายังไม่มาแน่นอน อุ๊ย ไวโอเลตว่ะ ไวโอเลตเขายังไงอะครับ อุ๊ย ทุกคนแซวเลย อุ๊ยทุกคนตายตายทุกคน อุ๊ยเราตายเราตายทุกคนเราตาย
I'm
ทุกคน มาครับทุกคนเกิดแล้ว เมื่อกี้ผิดพลาดเทคนิคโอ้โห เพื่อนคือคิวกันเยอะมาก
Horny wing.
เพื่อนคือเก่งมาก อุ๊ยถอยนะครับซานิสระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ เอาเลยครับ เอาเลย ขออนุญาต อุ๊ยอุ๊ยมันมาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว คุณไวโอเลตคุณจะเอาไงกับผม ได้เปล่า
Must we fight constantly?
ข้างบนนี้ทำไมทำอะไรกันนานจัง
Can't we have some tea?
เอาเลยเร็ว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 เรามาแอบปล่อยนี่ดีกว่าครับ มั่นใจในเพื่อนนะครับ <laughs> เพราะเพื่อนจะสู้ได้
Touch me? Chivalry is dead.
เราบัฟตัวนี้ไปยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะครับ อย่านะครับ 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 อุ้ยอุ้ย
Was unexpected.
ไม่ทันครับทุกคน อุ้ยเขามาแล้วว่า ผมตายแน่เลยทุกคน พี่ตายแน่ พี่ตายแน่นะคอสมาแล้ว เก็บ เย่กลับบ้านทันทุกคน
Yes, I do come here often.
ป้อมกลางครับ เกือบไปแล้วทุกคนเมื่อกี้ มามามาลุยลุยอุ้ยป้อมมันคือได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ป้อง อ้าว แป๊กนะครับ แป๋วเหลวเลย ไปเลย แข็ง แข็งหนึ่งอื้อโอเคทุกคนแล้วใจเย็น เฮ้ย ช่วยด้วย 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 อู้ อย่านะครับ อย่านะครับ สัตว์เสลี่ยงมารับแม่เลย อุ้ย skin เขาสวยจริงๆเลย นาตาเลียเนี่ย เอ้ย นาตายาเนี่ยครับ เอา ดันป้อม ดันป้อมหน่อย
No one can withstand my charm.
ดันป้อมหน่อย ดันป้อมหน่อย คาเฟนี่ ปุ้ง เก่งมากครับ อีกสักป้อม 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 อีกสักป้อมได้อยู่ ได้อยู่ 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 อุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว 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 เอาเลย ใครจะเอาก็เอาครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ขอนี้ก่อนนะครับ ว้า ขอย้ายกลับบ้าน อุ้ย จะกลับดีไหม จะกลับดีไหม
Did you just touch me?
เมื่อกี้คือจางมาก เสียงอะไร <coughs> ก็คือเมื่อกี้เกือบตุยนะครับ ไม่อะไรกลับบ้านได้ โห เพื่อนเราอ่ะ สุดยอด ทีมนี้สุดยอด หรือเปล่า <laughs> สุดยอดแหละ โอ้โห เอสนะครับ
Must we fight constantly?
มาทุกคน
Can't we have some tea?
เราวิ่งด้วยความช้าของเรา โอ้โห ข้างขวาบนเดือดแล้วครับ ขวาบน มิดหรือเปล่า ไม่เดือด แต่ว่าตอนเนี้ย อุ๊ย นาคอสมาว่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองให้เล่นหน่อยครับพี่ว่าซ่าน เราจะมาหลอยตรงนี้ทุกคน
Before my beauty.
เราจะมาหลอยปากเขา อุ๊ย อุ๊ย เขาเห็นเราแล้ว อ่ะ อู้ อุ๊ย เราทำอะไรอ่ะทุกคน เราทำอะไร Legendary ไปแล้วนะครับ สนิทไหวไหม โอ้โห ปังปังปังปีนะครับ ได้ไหม ได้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  ปั๊ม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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว
Yes, I do come here often.
เก่งมาก อีกสักป้อม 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 อุ้ยกันไว้ กันไว้ สักป้อมหน่อย สักป้อม สักป้อม อู้ ไปครับทุกคน สุดปังนะครับ เอาสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อย โอ้ย ทีมคือเก่งมาก นาคอสจะโดดมาไหม ยังไง ยังไง เอ้า ชนะแล้ว เย้ สุดปังไปนะครับ <laughs> เอ้ย นิดเดียวเอง เราช้าไปหน่อยนะครับ หลังๆ ไม่เป็นไร ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการเล่นเตี่ยวเซียนนะครับของพีนะครับ ใน skin Summer Goddess นะครับ ก็ถ้าแบบทุกคนอยากให้พี่แบบปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเกมนี้เราไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรเลยอ่ะ แต่ก็ได้อยู่เด้อ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เราอยากได้มากก็คือ skin นะครับ นี่ครับทุกคน อุ้ยมีคนขอเป็นเพื่อนด้วย อ่ะรับไว้ก่อนนะครับ ได้ครับไปเล่นกันนะครับ นี่นะครับก็มี skin นี้นะครับ แล้วก็ฮาโลวีนนะครับ แล้วก็มี skin เนี้ยที่เรายังไม่มีเลย น้องสวยมากแบบ โอ้โห เอาใจผมไปเลยครับ เอาใจพี่ไปเลย เดี๋ยวเซียน skin เนี้ย คืออยากได้มาก ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะซีซั่นหน้านะครับ จะมี skin มาใหม่หรือเปล่า แต่ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงพี่จะลงคลิปบ่อยๆนะ ถ้าทุกคนชอบ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.